ยาจิตวาอ้อนวอนแล้วว่า อหังอันว่าดิฉัน วัญชาเป็นหญิงหมันอัมหิย่อมเป็นกูลังอันว่าตระกูลอปุตตกังอันไม่มีบุตร วินัสติ จะพินาศ ทีตาอันว่าธิดาตุมหากังของท่านทั้งหลาย ปฏิลพิตวาได้เฉพาะแล้วปุตตังซึ่งบุตรสามินีเป็นเจ้าของกุตุมพัสสะ แห่งขุมทรัพย์ภวิสติจักเป็น ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายเทถะขอจงให้ ตังทิตรังซึ่งธิดานั้นสามิกัสสะแก่สามีไมหังของดิฉันอิติดังนี้ เตชะเนยังชนทั้งหลายเหล่านั้นสัมปติชาเปตวาให้รับพร้อมแล้ว อาเนตวานำมาแล้วอากาสีได้กระทำแล้วคะเรในเรือนสามิกัสสะของสามี อาถะครั้งนั้นเอตัง ปริวิตกังอันว่าความปริวิตกนั่นว่าสเจถ้าว่าอะยังอิทถีอันว่าหญิงนี้ ลภิสติจักได้ปุตตังวาซึ่งลูกชายหรือ ทีตรังวาหรือว่าซึ่งลูกสาวใช้ อายังเอวะอิทถีอันว่าหญิงนี้นั่นเทียวสามินีเป็นเจ้าของกุตุมพัสสะแห่งขุมทรัพย์ภวิสติจักเป็น อายังอิทถีอันว่าหญิงนี้ณลบติจะไม่ได้ทารกังซึ่งเด็กยถาโดยประการใด มยา กาตุงอันว่าอันเรากระทำนางอิถิงซึ่งหญิงนั้นตถาเอวะโดยประการนั้นเทียว วัตติย่อมควรอิติดังนี้ อโหสิได้มีแล้วอัสสา วันชิตยาแก่หญิงหมันนั้น อาถะครั้งนั้นวันชิตเถียนว่าหญิงหมัน อาหาเก่าแล้วนางอิถิงกะหญิงนั้นว่า ยะธาในการใดคับโพอันว่าคันปฏิฐาติย่อมตั้งเฉพาะกุชยังในท้องเตของเธอ ตถาในการนั้นตะวังอันว่าเธออโรเจยสีพึงบอกเมแก่เราอิติดังนี้ สาอิเทียนว่าหญิงนั้น ปฏิสุตวาฟังตอบแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ คัพเพคันเมื่อคัน ปฏิทิเตตั้งเฉพาะแล้วอโรเจสิบอกแล้วตัสสาวันชิตยาแก่หญิงมันนั้น ปณะก็ สาเอวะ วันชิถีอันว่าหญิงหมันนั้นเทียว เทติย่อมให้ยาคุพัตตังซึ่งข้าวต้มและข้าวสวยตัดสาอิทิยาแก่หญิงนั้นนิจจังเนืองนิด อาถะครั้งนั้น สาวันชิถีอันว่าหญิงหมันนั้น อาทาสีได้ให้แล้วข้าพระปาตนะเพสัชชัง ซึ่งยาเป็นเหตุยังคันให้ตก สัตทิงกับอาหาเรนะเอวะด้วยอาหารนั่นเทียวอาสาอิทิยาแก่หญิงนั้น คัพโพอันว่าคันปฏิตกแล้ว คัพเพครั้นเมื่อคันปฏิติเตตั้งเฉพาะแล้วทุติยังปีแม้ครั้งที่สอง สาอิทีอันว่าหญิงนั้นอโรเจสิบอกแล้วตัสสา วันชิติยาแก่หญิงมันนั้น วันชิถีอันว่าหญิงหมันอิตราปิแม้นอกนี้ คับพังยังคันปาเตสิให้ตกแล้วตถาเอวะอย่างนั้นเทียวทุติยังปีแม้ครั้งที่สอง อาถาครั้งนั้นปฏิวิสกิติโย อันว่าหญิงผู้มีความคุ้นเคยทั้งหลาย ปุจฉิงสุถามแล้วนางอิถิงซึ่งหญิงนั้นว่าสปติอันว่าเมียผู้เสมอกันกโรติย่อมกระทำอันตรายยังซึ่งอันตรายเตแก่เธอกัจจิแลหรืออิติดังนี้ สาอิทิอันว่าหญิงนั้นอาโรเจตวาบอกแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้น ปฏิวิสกิตถีหิ อันหญิงผู้มีความคุ้นเคยทั้งหลาย วุตากล่าวแล้วว่า อันทพาเลเนี่ยหญิงโง่เพียงดังคนบอด ตะวังอันว่าเธออากาสิได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้กัสมาเพราะเหตุไร อายังสปติ อันว่าเมียผู้เสมอกันนี้ โยเชตวาปรุงแล้วคัพภปาตนะเพสัชชัง ซึ่งยาเป็นเหตุยังคันให้ตก เทติย่อมให้เตแก่เธอ อิสริยพเยนะเพราะความกลัวแต่ความเป็นใหญ่ เตนะกระเดนะเพราะเหตุนั้นคัพโพอันว่าคัน เตของเธอปตติ ย่อมตก ตะวางอันว่าเธอมาอากาสีอย่าได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้ปุณะอีกอิติดังนี้ นกเถสิไม่บอกแล้วตติยวาเรในวาระที่สาม อาถาครั้งนั้นอิตรา วันชิถีอันว่าหญิงหมันนอกนี้ที่สวาเห็นแล้วอุทรังซึ่งท้อง อาสาอิทิยา ของหญิงนั้นตรงนี้เป็นอิทิยานะครับ ตกสระอีไปตัวหนึ่ง วัตวากล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าเธอนากเถสีไม่บอกแล้วข้าภาษาปฏิติตาภาวังซึ่งความที่แห่งคันตั้งเฉพาะแล้วไม่หังแก่เรากัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ วจเนครั้นเมื่อคำว่าตวังอันว่าท่านอาเนตวานำมาแล้วมังซึ่งเรา ข้าพังยังคันปาเตสิให้ตกแล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายทเวสอง อาหังอันว่าเรากะเถมิจะบอกตุยหังแก่ท่าน กิมะถังเพื่ออะไรอิติดังนี้ ตายะอิทิยาอันหญิงนั้นวุเตกล่าวแล้ว จินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเรา นัตถาเป็นผู้ฉิบหายแล้ว อิทานิในการนี้อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ โอโลเกนตีตรวจดูอยู่ปมาทางซึ่งความประมาทตัสสาอิทิยาของหญิงนั้น คัพเพครั้นเมื่อคัน ปริณเตแก่รอบแล้ว ลพิตวาได้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาสโยเชตวาปรุงแล้วเภสัชชังซึ่งยา อาทาสิได้ให้แล้ว คัพโพอันว่าคันอสโกนโตไม่อาจอยู่ปฏิตุงเพื่ออันตก ข้าภาษาปริณตตาเพราะความที่แห่งคันเป็นสภาพแก่รอบแล้ว นิปัชชินอนแล้วติริยังขวาง เวทนาอันว่าเวทนาติพาอันกล้าขราอันแข็ง อุปชิเกิดขึ้นแล้ว สายทีอันว่าหญิงนั้นปาปุนิถึงแล้วชีวิตะสังสยัง ซึ่งความสงสัยในชีวิต สายทีอันว่าหญิงนั้นทเปตวาตั้งไว้แล้วปัตนังซึ่งความปรารถนาว่า อาหังอันว่าเราตยา นาสิตา เป็นผู้อันท่านให้ฉิบหายแล้วอัมหิย่อมเป็น ตวังเอวะอันว่าท่านนั้นเทียวอาเนตวานำมาแล้วมังซึ่งเราทารเกยังทารกทั้งหลายแต่โยสาม นาเสสี ให้ฉิบหายแล้ว อิทานิในการนี้อาหังอันว่าเรา นัสสามิย่อมฉิบหายสยังปีแม้เอง